เด็กมันห้าวนะอ่าเด็กมันห้าวครับ
แทง อ่า
สิทธิศักดิ์โอ้ย จุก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 แม่ ถึงน็อกไหมครับแม่ตัดท้องเมื่อสักครู่นี้ออกอาการเฉยเลยครับแสงเทียนจิ๋ว
มาโดนเข้าไปทุบ
โอ้โหทั้ง
ตุยท้องไปทีครับ
ใช่ครับ ทำท่าจะเป็นละลายซะแล้วครับเทียนโอ้โหดูครับ เขาเรียกว่าอ่อนเป็นขี้ผึ้งลนไฟแล้วครับตอนนี้
มา เด็กเฮียโดนเข้าไปทีครับเอาแต่ไม่เป็นไรนะครับ
เอา
เด็กเฮีย
เอาใหม่เอาใหม่
ดู จะทนไหวไหมครับ ดันแทงเข่าซ้ายครับกระชากด้วยเข่า ยาวใหญ่แทงเข่าซ้ายไปทีครับตอนนี้อยู่ที่การแก้เกมแล้วครับของแสงเทียนจิ๋ว ไล่แขนคัดสู้พยายามจะดันนะครับดันแทงสู้เอาแม่ ดันสวยนะครับมามีหนึ่งดอกมานี่กองเชียร์อัดฉีดมาเพิ่มเติมแล้วครับ
อ่าต้องสู้ครับบนเวทีชีวิตคือการต่อสู้ครับ เหมือนจะหายจุกแล้ว เผลอไม่ได้เก่งนี่แม่ตัวแข็งเอาโดนอีกแล้ว แต่ว่าแกยกแหลมดีเหลือเกินครับสิทธิศักดิ์ ด้วยความยาวเลยครับนี่ครับยกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกดลงมาเอาหนีไม่ออกก็ต้องสู้ในครับแสงเทียนจิ๋ว ตีต่อตีครับโคราชบุรีรัมย์คุณวิเชษฐ์
ต้องสู้ครับ ไม่สู้ก็ไม่มีประตูชนะครับแสงเทียนจิ๋วดันได้ครับแม่เอางัดศอกโดนห่มมาหมุนเดียมเอาแม่แกเอาโต
แม่เร่งเลยครับทำเวลาหน่อยแม่ ที่ร้านทีเด็ดเก้าเก้านี่ก็ทำเวลาอยู่แล้วเอาแตกตีเอาขวานะครับ จะเตะขวาไปอีกทีหนึ่งเอาคุณบอลแล้วมาเข้ามาดันเข่าซ้ายโอ้ย
โอ้ ย
แม่มีเซมีซุดเหมือนกันครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับเอาละเสียบ เอาสู้ด้วยของมีคมนะครับแสงเทียนจิ๋วกำแพงหน้าไว้ ได้เรื่องได้ราวอีกแล้วอีกหนึ่งคู่ครับคู่เอกวันนี้
เอาครับขออภัยโปรดิวเซอร์นะครับตะโกนดังไปนิดนึงครับ เฮดังไปหน่อยครับอารมณ์มวยมันได้ครับ มีโยกมีขยมแล้วขยมแล้ว เอาละครับไม่มีเหงาครับมีคุณสมหมายสกุลเมตตามวยไทยห้ายกไม่มีเหงา พระรองเป็นยังไงคุณเบกกี้วันนี้พระรองอยู่ไหนพระรอง
มาพันรองนี่กองเชียร์แน่นมากๆเลยโอ้ยมาดูครับดันล้มลงไปอีกแล้วอย่าโมโหอย่าโมโห
เอาเอาเอา เอาละเอาละ พระรองจะสะอื้นไหม ของมันไม่แน่ครับแม่เดินเข้าไปมีศอกงัด เรี่ยวแรงมาจากไหนไม่รู้ครับ เอาครับ มีรอยช้ำๆมาบ้างครับบริเวณใบหน้าของสิทธิศักดิ์ แต่ยังเป็นฝ่ายฝ่ายเปิดเกมนะครับ เดินแล้ว เดินจิ้มโดนไม่โดนยก โต้ยกโต้เอาครับหัวนัวพัวพันครับ
สิทธิศักดิ์เบียดในเอาแล้วครับ เสียบเทียนจิ๋วตี แหมเด้งขวานี่ แต่ท่านรองนี่เฮกันกระหึ่มเลยนะครับ งัดศอก ออกดันแทงซ้ายดันแทงซ้าย แม่รางวัลพิเศษนี่อัดฉีดเยอะด้วยคุณเบกกี้
อ่ามาแล้วครับแหม่แก๊งโอดิโอของเรานี่อัดฉีดมาทะลุทะลวงเลยทีเดียวนะครับเอ้าติดตามชมครับ มาใครจะเป็นผู้ชนะ จังหวะเหลี่ยมนอกนะครับแสงเทียนจิ๋วหนักแรง อยู่ที่สิทธิศักดิ์สิทธิศักดิ์ของเลยครับตีควบควบฟันศอกขวาควบแล้วครับสิทธิศักดิ์ตีเข้าซ้ายควบในแม่บิดไปบิดมา
เอาละครับโอ้โหเข้มข้นจนหยดสุดท้ายเลยนะครับ ลุยต่อครับ เอา ดัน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 ยกอ้าวไม่ได้ครับวางแข้ง สิทธิศักดิ์ ขวามาเด้งในซ้าย โอ้โหนี่ต้องวัดใจกรรมการแล้ว
อ่ะเดี๋ยวดู
ชอบแบบไหนล่ะครับ
เดี๋ยวดูท้ายๆครับ ใครจะยุบใครจะย่น โอ้ออกมา ฉายลูกฉลาดแล้วครับแสงเทียนจิ๋ว โอ้ยเอาครับ เริ่มจะช้าลงไปตามลำดับครับสิทธิศักดิ์ สมสโลแกนครับมวยฮิตวันจันทร์ จอมพลิกล็อกจริงๆครับเอาครับ เอาโดนอีกแล้วครับแม่สิทธิศักดิ์ หมองูตายเพราะงูเอาจัวล้มคุณเบกกี้
โอ้โหเดินก็ไปโดนแข้งนะครับมาทางก็มีให้เดินเอาดูครับไปชนแข้งน้องเอาฟันศอกขวานะครับมาสิทธิศักดิ์ เอาเดินเข้าไปครับดูครับแม่ฟันศอกโอ้โหกดเข้ามามันไม่โดนหันไปทาง ฝ่ายแดงครับ แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป